เคสายหมอกนะครับมาเลยนะครับนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับแม่ช้างมากันเลยนะครับ อ่ะแม่น้อยๆนะครับนูน ทยอยกันมาแล้วนะครับผมกุศลมาแล้วนะครับกุศล บุหงานะครับ บุหงามาแล้วโอเคแม่สิริพรนะครับ มาพี่น้อย สิริพรนะครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับผม สวัสดีนะครับผมท่องเที่ยวเต็มแล้วครับผม อ่ะปั่นกล้วยปั่นอ้อยกันได้เลยนะครับ สิริพรมาแล้วนะครับ ผมหนานะครับ แตงโมนะครับผม นู่นนะครับยังมีด้านใน แม่เหลืองกับแม่พลอยยังอยู่ด้านในนู่นนะครับกำลังทยอยกันมานะครับผม นี่ฮะบรรยากาศนะครับ เด็กอ้วนเราครับ โอ้不要怕不要怕บน โอเค
你怎么抢我桶子点？不可以这样，
ฮ่าฮ่าฮ่า
你这样犯规。
ฮ่า เก๋เสียงเจ้าเสียงเจ้า ภูพิงมาแล้วครับ
他甘蔗会吃，而且好大声哦。
เด็กอ้วนเราหิวนะครับพิงถอยลูกถอย กุศลก็อยู่นี่นะครับผม กุศล แม่ดวงตา
剥皮
แม่แฝด
真的假的？
แม่น้อย สายหมอกนะครับสิริพรแล้วก็แม่น้อยนะครับ เด็กอ้วนเรากินนะฮะ ไอ้คือ
看镜头，看镜头，来，
อิ่มนะครับอิ่มกล้วยนะครับผม
妹妹，你喂它，然后看镜头，你拿在手上，然后它会过来，鼻子会来找你的东西啊，看镜头，看镜头，看镜头，OK。
来，谁喂好的，我们可以让
你。
กันแล้วมาสูงมาสูง บน กินเยอะอะไรกินเยอะอะไรนะครับ เด็กอ้วนเรานะครับขี้ปุ๋มใหญ่แล้วตอนนี้ เต็มแล้ว อ่าฮะอ่าฮะ กล้วยสุกๆหวานๆเด็กอ้วนเรากินนะครับสบายนะครับผม
你要喂吗？喂它，我帮你们。
โอเคโอเคโอเค เพียงจับเลยจับเลยลูก อ๋อเขาให้รางวัลนะครับผมเต็มมือเต็มไม้เต็มงวงเลยนะครับ
你放下就好了，你放下就好了。来，下一位弟弟要不要？
โอเคนะครับดูบรรยากาศนะครับ
自己拿，自己拿。整把吃掉了。
โอ้โห
蛮厉害的。
เต็มงวงเต็มงวง เอาเขาปอกเปลือกปอกเปลือก <laughs> โอเค นี่หาวจ้า เสียงจ้า จ้า thank you 谢谢 จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย สูง บ๊ายบาย สูง บ๊ายบาย บ๊ายบาย。